มีแบบเออมารุมจีบมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านพ่อก็ห้ามเพราะท่านพ่อบอกว่าเรายังเด็กเราก็เลยแบบโอเค ก็เรียน เรียนเวทมนต์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งนั่นแหละโดนทำโทษแล้วก็มาโลกมนุษย์ เป็นตัวท็อปนางฟ้าใช่ท่องคาถาผิดบ้างไหมมีบ้างที่แบบว่า ท่องให้หายตัวแต่ว่าไม่หายหลับแทนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี ปกติไม่เคยกินน้ำพริกเลยค่ะเอาเป็นรสต้มยำค่ะรสใหม่นะคะทุกคน จะบอกว่าน้ำพริกเราเนี่ยไม่ใส่ผงชูรสเลยแบบ ท่านพ่อบอกว่าไม่มีใครสวยเท่าเราแล้วบนสวงสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยอืม ว้าวุ่นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะท่านพ่อเราเกิดมาสวยแบบนี้ มันมันต้องต้องยอมรับอ่ะเออ ว้าวุ่นกันจบสวงสวรรค์เลยทั้งทั้งหมดอ่ะ แล้วซื้อกันหรือยังล่ะ ไอ้หน้ามันสดมากเลยเมื่อกี้ ไม่โอเค เอฟเฟกต์ มันคืออันไหนนะทุกคนช่วยหน่อยดิ มันคืออันนี้เนาะ ไม่ใช่มันคืออันนี้อันนี้ ฉันก็ต้องไปหากินทีอีก โอ้ย แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวมามาบ้าไปฉี่ก่อน นะเดี๋ยวไปฉี่ก่อน เดี๋ยวมาฝากแป๊บนึง เห็นปะ โอเคเดี๋ยวมามานะมาไปฉี่ก่อนเดี๋ยวมา แล้วมาจะเดินเข้าไปยังไงไปมุมเสย ไม่น่ารักแหละ ไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่โอเคนะ ไม่โอเคนะทำทำไม หืม ทำทำไมให้ช่วยขายของทำทำไม โละ คุยกับคนดูเร็วแฟนคลับเธอเยอะกว่าฉันอีกเนี่ย นอนอย่างเดียวเลยทั้งวันเลยอะไม่ทำอะไรเลยอะโล นอนอย่างเดียวเลยอะช่วยซื้อของก่อนเร็วช่วยซื้อเป็น เป็นบ้านใหม่ให้น้องโลเร็ว พูดเร็วพูดว่าซื้อ ไม่พูดอีก พอไหม บุ้ม ออกกล้องบ่อยๆเข้าใจไหมเข้าใจไหมหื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 ม ขอนมเหรอกินนมไปแล้วจะนอนใช่ไหมก็เดี๋ยวมาไม่กวนนะ งั้นมาไม่กวนนะ มาจะไปขายของนะโอเคไหม มาไปหาเงินก่อนนะ มาหาด้วยโอเคปะ อืม โอเคปะ อืม I'm crazy over you. บ๊ายบายคนดูก่อนเร็ว องครักษ์บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคกลับมาที่เรา กลับมาที่เรา หมดหน้าที่ลูกแล้ว ลูกทำได้แค่นั้นแหละ โอ้ย ไม่ช่วยอะไรแม่เลย เอ็นดูเอ็นดูหนูเถอะ จริงๆ ลูกขวิดโทรศัพท์จริงปะ สิวขึ้นหนึ่งวะต้องไปฉีดหน้า มาละมาละ อามาอยู่ไหนอามาอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้ ซื้อก่อนได้ไหมอ่ะ หรือจะเป็นยานี้ ใช่ไหม หรือจะเป็นแนวไหน หนึ่งพันหนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้น ทุกคนทำได้ ลูกไปทำกับข้าวมันไม่มีกับข้าวให้ทำแล้วมีแต่ไข่ต้มเนี่ย มีไข่ต้มมันไม่มีกับข้าวเพราะว่ามีทำกับข้าวให้กินแล้ว ไข่ต้มที่แบบต้มมาแล้วอะมาม่าก็หมดอายุแล้วอะ มีไข่ต้มไม่ทำไข่เจียวบอกว่าไข่มันต้มมาแล้วว่า แกงแกงต้มใหม่อืม หรือเราจะลองเอาไข่ต้มไปทอดไหม เอาไหม ก็คือกลิ่นกริซซี่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะลงเขาเรียกว่าตัววิตามินบำรุงไปก่อน โอเคบำรุงไปถึงผม อย่าลืมคอนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊อบบี้บราวน์เขาได้นะคะ ใช้บ๊อบบี้บราวน์นะคะ คนละหนึ่งชิ้นไม่ต้องเยอะแต่ขอให้ทำไมคนดูบนลดลงอ่ะ ฮะ ไปแชร์ก่อน หนักหน้านะคะใน everyday look ของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นของ Hourglass นะคะ อันนี้ก็จะปกปิดได้ดีมากๆเลย ซึ่งเราหาฟองน้ำไม่เจอนะคะ ก็จะใช้ นิ้วนะคะ ในการเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแต่จริงๆแนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำดีกว่าเนาะ อันนี้ไม่รู้เทคนิคใครเทคนิคมันนะทุกคน นิดเดียวเท่านั้น แต่งหน้าไปไหนเขาให้แต่งก็แต่งอะแฟนคลับไปทำอะไรก็ทำตอนเนี้ย เพื่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยออเดอร์ เห็นความแตกต่างไหม ซื้อสองรอบแล้วขอบคุณค่ะ แต่งหน้านอนเออเป็นไปได้นะ โดน TikTok ปิดกั้นคิดว่าใช่ หยุดแกล้งกันได้ไหม ฟ้องพ่อแน่ฟ้องกับป๋าแน่คอยดู แต่งเสร็จล้างหน้านอน ไม่ได้ไปไหน แล้วก็จะไปลงตรงที่เป็นพวกสิวๆนะคะ สิวนี้เพิ่งมาไม่อยากลงเลยอะแต่ว่าช่างมันเถอะ จุดที่แบบว่าเขาเรียกว่า มีข้อบกพร่อง TikTok จ๋า TikTok ช่วยอย่าปิดกั้นหนูได้ไหมคะ หนูกำลังขายของอยู่นะคะ ให้คนดูเข้ามาดูหนูเยอะๆได้ไหม หนูสัญญาว่าหนูจะไม่เถียงแล้วก็จะพูดเรื่องสินค้าค่ะ TikTok ช่วยหนูหน่อยนะ ขอร้อง TikTok ช่วยเปิดการมองเห็นให้หนูหน่อยได้ไหม ให้คนนอกมาซื้อของหนูหน่อยได้ไหม แฟนคลับหนูไม่มีตังค์แล้วเนี่ย ถือว่าช่วยกันนะ TikTok นะ นะ TikTok ช่วยหนูหน่อยได้ไหม ได้ไหมครับ Please pretty please TikTok ยังไม่อยากเลยพี่ไอ้แต่งหน้าไปก่อน ขั้นตอนที่นานที่สุดก็จะเป็นลงผิวนี่แหละ ให้มันแบบ เนียน TikTok ชาลอต love you นะ แทลลี่ค่ะ เป็นเพลงโปรดทุกช่วงเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะลงแก้มนะคะ เพราะเราลง ในหน้าเสร็จแล้ว เราจะลงแก้มเป็นของ Hourglass นะคะทุกคน TikTok I love you นะ I บอกก่อน ลงแก้มไปก่อนเพราะว่าเราจะได้รู้ทิศทางของหน้า นี่คือห้ามปัดต่ำกว่าปลายจมูก ไม่งั้นน่าจะดูแก่ อันนี้คือโฟเฟกบอกมา ตอนที่เรียนแต่งหน้า มาเร็วหนึ่งพันหนึ่งร้อยออเดอร์ มันไม่ยากเกินความสามารถด้อมน้องชายอยู่แล้วมัมมี่คนใหม่เข้ามาแล้วใช่ไหม เข้ามาแล้วสั่งซื้อให้หนูด้วยนะ แต่เน้นแก้แบบแดงๆตรงปลายจมูกอะไรเงี้ย ให้มันดูแบบ อุ๊ยโดนแดดอะไรเงี้ย อยากไปเที่ยวไหนมากที่สุด อยากไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่าตอนที่ป๊าป๊าไปสวิตอะป๊าป๊าถ่ายวิวแล้วแบบเหมือนภาพวาดอะเหมือนไม่มีอยู่จริงอะ ซื้อแล้วนะขอบคุณค่ะ ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม แล้วพอเราลงแก้มเสร็จนะคะ เราก็จะมา ทำไมไม่ค่อยไลฟ์ไอจีใช่ไหมมีคนถามก็เพราะว่า เอ่อหนูจะมาขายของใน TikTok ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเวลาที่ไม่มีงานเนี่ย มันก็จะมาจาก TikTok ทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าจะหายไปจาก ไอ จี เลยนะ หมายถึงว่าก็ยังคงอัพรูปอะไรอย่างงี้แต่ว่า คือเรารู้สึกว่า เราไลฟ์ TikTok เรามันได้เห็นยอด engagement ตัวเอง แล้วก็ได้ขายของได้คุยกับทุกคนด้วย แล้วก็ได้เงินด้วย ก็ได้รายได้ด้วยอะไรเงี้ย ใช้ Pillow Talk นะคะของ Charlotte Tilbury นะคะ แล้วก็ลงไปตรงที่เปลือกตา นิดเดียวพอ ให้มันให้มันสีเดียวกันกับ กับแก้มเราอะ หนูเป็นคนที่ไม่เขียนคิ้วนะ หนูบอกก่อน ถ้าวันหนึ่งอยากมีลูกอยากมีลูกชื่ออะไรอยากมีลูกชื่อชาลีค่ะแล้วผู้ชายนะ ส่วนผู้หญิงอะยังไม่รู้ How's your day หนู happy ครับ แค่นี้เองลงลงตานิดเดียว แล้วก็จะใช้เป็นเหมือนกัน อ๋ออันนี้ของ Laura Mercier นะคะ เป็นแบบ glitter อะไรเงี้ย ตรงเขาเรียกว่าเหมือนสร้าง dolly eye เบาๆ ให้ตามันวิ้งวิ้งเฉยๆ แล้วก็ตรงเปลือกตากลางนิดเดียว ให้เวลากระพริบตาแล้วมันดูแบบวู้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 อะไรเงี้ย กี่ออเดอร์แล้ว สามร้อย สามร้อยเองอะ แต่งหน้าจะเสร็จแล้วอะสามร้อยเองอะ ขอทาลิปก่อน เอ้ยลิปไม่ได้ลิปมันคือไฮไลท์เราสุดท้าย ดูฮาที่ทิ้งจบจบอย่างจริงๆหนูเคยดูมาแล้ว แล้ววันนั้นอะไม่มีอะไรทำที่บ้านแกนก็เลยนอนดูกับพี่ฟ้า แล้วก็ดูไม่จบเพราะว่าต้องไปไลฟ์ เราก็จะใช้แป้งของ NARS นะคะ ตัวนี้ขโมยพี่ปอนมานะคะ วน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 เป็นแป้งสีขาวก็จริง แต่ว่ามันคุมความมันได้ดีมาก เราก็จะไปทาตรงที่แบบใต้ตาที่เราเพิ่งทาคอนซีลเลอร์ไป ให้มันแบบว่าติด ไม่หลุดจมูกอะไรเงี้ย T-zone ต่างๆ วันนี้ออกกำลังกายปะคะ เออ คิดอยู่ว่าออกไปไปดีกว่า ให้ครบก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป เออไปออกกำลังกายดีกว่า ชาบูหรือหมูกระทะ หมูกระทะ หมูกระทะเท่านั้น สามชั้นเท่านั้น ติดมัน แต่ชอบไฮตีเหลา สีขาวหรือสีดำ สีขาว เสร็จแล้วนะคะสำหรับอันนี้ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของตาที่จะเป็นแบบกรีดอายไลเนอร์ชลอตอยู่กับใครอยู่คนเดียวค่ะ พี่ชาถือหุ้นที่ไหนไหม ขออนุญาตเป็นเรื่องส่วนตัวนะจ๊ะ วิธีการกรีดอายไลเนอร์อันดับแรกของแบบของหนูนะ หนูจะตีเส้นเป็นสีน้ำตาลอ่อนก่อน หนูชอบอายไลเนอร์ยาวๆ ก็เลยต้องกรีดยาวๆ แล้วหนูก็จะกรีดไม่ครบไปทั้งตาจะกรีดแค่ครึ่งหนึ่ง นี่ ประมาณ